วันนี้อัญญ่าพาป่าป๊ากับแม่มาจัดเต็มอาหารเกาหลีแท้ๆที่ร้านทรูจาจังสาขาบางโพ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนโยธินบูรณะเลยนะ ตัวร้านอาจจะไม่ใหญ่ แต่บอกเลยว่ารสชาติไม่ธรรมดา เมนูมีให้เลือกเพียบ อัญญ่าขอจัดชุดใหญ่แบบที่ชอบเลย เริ่มที่จาจังมยอนเส้นหนึบสดใหม่ ราดซอสดำเข้มข้น กินคู่หัวไชเท้าดองคือเข้ากันสุด ต่อด้วยซุปกิมจิ ร้อนๆ ซดแล้วคล่องคอ ป่าป๊าถูกใจสุดๆ แล้วก็มีทังซูยุหมูทอดกรอบราดซอสเปรี้ยวหวาน หมูกรอบซอสฉ่ำ กินกับข้าวคือฟิน คิมบับไส้แน่นเต็มคำ วัตถุดิบทุกอย่างนำเข้าจากเกาหลีแท้ๆ รสชาติเข้มข้น อร่อยจนต้องกลับมาซ้ำแน่นอน อัญญากับแม่ฟินกับจาจังมยอน ส่วนป่าป๊าก็ไม่ยอมหยุดซุปกิมจิ ทังซูยุก คิมบับจัดหมด สุดท้าย เกลี้ยงโต๊ะจ้า ความสุขล้นจานแบบนี้ ใครยังไม่เคย ต้องมาลอง